สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้อง มื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องครับ และเป็นแกงเห็ดเฟืองครับพี่น้อง กับส้มผักเสี้ยนครับ ผักกับผักแกล้ม มื้อนี้บ่าวต้อมบ่ได้เตรียมครับ เอ้า บ่หลายอย่างครับพี่น้อง ยัดอย่างเดียวครับ มาแซ่บๆ บ่าวต้อมกันครับ คือเก่าครับพี่น้อง นี่ข้าวเหนียวกล่องใหญ่ๆ ครับ โอ้ย เห็ดเฟืองมีแต่ดอกจุ่มๆ พี่น้อง จ้ำน้ำครับ คำแรก คำแรกแหกหมานครับพี่น้อง คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องครับ ยัดครับ คำตาสวดเลยครับพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง แกงใส่ผักติ้วพี่น้อง โอ้ย ใส่ผักอีตู่หอมๆ ครับ ของหายากครับพี่น้อง เอา สองคำก็สิหมดแล้วพี่น้อง ส้มคักครับพี่น้อง หก โอ้ย คำปูๆ พี่น้อง เบิ่งดูกินเถื่อพี่น้อง แซ่บขนาดครับ ครับ สำหรับพี่น้องครับ ขอฝากเพื่อนๆ พี่ๆ สู่ผู้สู่คนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำอยู่ต่อๆ ไปนะครับ ขอบคุณครับ